ดิ้งทีงไหนดิงไหนบอกดิดิงเนี่ยของก็ดิงไปแห้งอยู่มังดิงอยู่เะด้เอาเลือกเอาเพ่นดีอย่างนี้ขอเชียงดี้งในถาก็ดี้งว่ะดงเปิดตู้เลยว่ะชายังนู่นฮะยังชาม่วงนะ นบ่มันพ่ออยู่บ่ไม่ถ่าวได้อันี้ไม่ท่าววิตามินบ่อืไม่ท่าววิตามินพอบ่พ่ออยู่บ่เออเดี๋ยวพอท่าวพอท่าวเนาะเงินเดือบบ่ ขายเครื oh. ่องเด้อไม่ค <t ips y> hmm, uh ่ะเอ้ยขายเครื่องกอนหนึ่งกุ้งนึ่ก้ไม่ใคคร้หนึ่งเตจมเจววิตามินเอ่นี่กัน อุ i, ้ยยังไงไอเดาพี่อนนี้นะมันเป็นนัหม่ดินังตุ่ยไปได้วอาพอเอามันติมไอ้นี่บอกไอ้ี่บอกไอ้ันี้มันชิร้ายแเป่าเาพอมอเป็นทางไหมบ่เฮ้ย d o n เป้าเูไปเนาะเป็นมอเป้าใช่ไบ่ ดาวทางแม่น่ะบ่มีให้ให้ลองแลไปหาพ่อหมอบ้านมีบ่มีอยู่่บ่จําพบ้านเินพ่อจําเพินพ่อจําว่าทําใหญ่ไปแล้วไปเฮือนเพิ่นไปแล้วกเบิ่งให้เฮาก็เาก็นั้นเบิ่งให้เฮือนซานเนี่ยแม่นหยังะบี่ชาโง้อยผิดปอกว่าผิดปอกไดวยังเป็นคือยังนั่นเ็บ0ห้อยอีเด้อบีนชา ไปกวดมอนทั้งนี้เนี่ยมาหาลูกมาเจอกระดิหาทางนี่บะเนี่ยกินยาลมืออืมได้กินท้ม่อืมเาจะกินได้ปุคือลทำหมดกินห่อนี่แบบขะเอาลองจากเตาเล่ยเทใส่หมอนแล้ชดด้วยหมอเป่าชดเป่าชดจิมันก็ห่อนพดเนาะ กับโบฮอดได้แต่้าอยูไผ่ห่อมากระ่าวแต่อคนอุ่นอุ่นมาได้บอกว่าอุ่นเนาะเพราะว่าไข่แล้วอนนั้แล้วพคุเว่าเป็นเสงเป็นติบติ๊บเสกเป็นติบุ้ยเนาะน้องเบิ้งไปหมอดวงกับคนว่าบฮอดว่าเป็นยังเป็น่าติแล้วีบไว้ไม่ีอยง เยนพะระตูทั้งันทั้งอ่ <c oughs> าไม่ได้ไปบะแก้วอ๋อแต่ว,ว่าเบิ่งงี่ให้ั่พมอวอย่างี้นหมอไม่จะเอาไปหรออาน้องวายบ้าเขาอยู่หาผูเคยหมอเขานี่น้องเปียวคิดได้บัดเดือดเดือดเดอดกพอาะหืมเป็ทองกัเป็นชีกเก,กเป็นชามาชามอืมพันา จัก48ใหพอดีเป้เลยขอเทียงเราเดียงเราหาเงินเมียเราหา18พอดีเป้เราคิดเต็ตองเรียบร้อยนะเนี่เนาะพอดีแท um. ่น네ี้โอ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 ้ตีไทยเนาะ แต่ยังแพงอยู่ติรถคันลลมายไ่ได้มาม่ได้มาอยู่พุ้นเด็กเบี้ยงยู่พุ้นเฮอยแถวถามเลยมันคือม้าวหลานคือดว่บบไ่ได้มาว่ะมาสีนอดไปมงกินมาสิมาซื้อไข่ได้หมดทอดมามินงกินยี่บ๊วยหนึ่งเฮดบดบ่ กบได้ชื่อเล้ใช่ยังไม่ใช่กบได้ชื่อเลยถึงได้เ uh ือเลยถึวันน uh uh ี้ย่นมาหนึ่งทมกตเ่เอปิดมานี้ตลอดตลอดแน่ๆนะเฮอเพจจะกินเห็นยังรู้เอาคำาันเพจอยู่ยังเนาะอะนะเกิดบาใช่แน่แน่เ้ยนุงกะาเกตี่เด้อใขท่หอน้เเจ้านะ

มาะแกสบายเลยใช่น right? um, okay. bon bueno. ี้ดุละนี่โอ้ยบื่อแทะนึงค่ะอึ๊บน้องเหยียบบายนอฮันเด้องเหยียบบายเลยเนอแต่มึนเดอันมืดอะรตัวนึงเด้อไให้ดูมากินข่าวกันเด้อมาดูหนึ่งเฮด จำเจลแก้วแดงเธอดูกละจุมมาดุบ่ไปรบแม่เาแปะเองน้ำตาเยเราหนีเาแกะเองเก่งบอกเก่งแทู้เจ้าตาะพ่อกันจหูกินกับพ่อแม่ละดกละแกะเองมาอู้เก่งแท้เนี่ยบ่แซ่มาูกแซ่ ป้าด้นะป้าครับกันเอาเลยครับจอยจอยไม่ไม่เล็รป้าเจับย้จอยช่าง้จอยทักจอย่ด้หมอนจอยเห็นแล้วป้าเจ้ากระเบนข้น่ใ้ดูไหมอืมี่มันงาหง่ะอืมเก๋ยแกกุ้งเองหวานแกเป็นเ่ป้า ơ hết mọi người sẵn có mặt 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 แนวมันเดือยคือมากันแกงกันม่ใช่ยังก็ไม่แช่กบันั้นเราแช่้ำตาลแท่งยังม่แช่แม่ไม่เคยเกเป็นหเอวเคยหอมเห็ดนะสีแนวไหนตัดไ้ันปุจัเห็ดแม่ชื่อปอ ตอนนั้นดานคืออะไรสวมันางน่บอกมันถามนางพูยว่ามันดินอยอะผนออกมาจะเห็นเอาตันแรกอ๋อชื่อดานก็ชื่อถวมก็ชื่อชื่ออะไรบอ๊บบอเฮดเลินเหมืนเราไหมเฮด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 ไม่จมูกปะอนี่างั้นตัวเากิน

เน่เน่ยืนซื่ออีกเป็นครับกุ้งบดได้ดุบดยข้าวเนเนกินอันนี้ข้าวหอเนเนเขาแกะอเนเนเน่อนนี่ทำเสในนนี้มาดุบเลาุบเลยกินเอไอ้เ่อจะไปเป็นของเย็นพูดเมื่อวันที่อู่เมื่อมันเช้าาหพอพอพาไปบึงนิ่งนะ พ่อย่าไปเทียพ่อพ่พาไปไี่เคื่อนใชพ่อเอาว่าท่านครับพอเชาเตียเปเท้าหาย่าไปใช่นะหลุดน้ำบอบอแม่หลดน้ำหลุดตาหลุดตาหลุดน้ำอ่ะยังลุดนะเฮ้ย เอาเนี่ยเข่วเหียนแท้เเข่วยังบวอีกทีเนอนอนอยากได้น้ำแดงเนี่ยน่ะเนี่ยไม่แก่บ่เร่แก้ให้นอนได้ไหมเกิดตุเย็น

น้ำเพิ่นขายแพ็คชิมหาพันมันใกล้อันม,มันใกล้มันใกล้อันนั้นนากันเล่นแหอะเล่นใจเอาก็เดูกอือก<ช>่นอ่ะเล่นบ่เจ้า,นะาจกระเบงกวางน่ะแล้วแกได้ไหนบ่ลูกป้าจะเบงกวางแล้มันไปแล้วนะมันไปแล้วน่ะมียังฮะไปแล้วดดููน้องติเปียวติเปียว ไอหยองสิไอหยองสิเอาหนุกไปเอาไปเอาเดี๋เมื่อปะนี่เมื่ออาบน้ำอาบน้ำแากผาให้ขอบใจขอบใจมาเลยของข่อยกันเด้ออันถุงมาน้ำ ชื่อน้ำเมื่อกินน้ำเมืดอชื่อม่ามาเมื่อน้ำพอหนึ่งเช่นมีแล้วก็กินของหวานนะนดุก็เนาะโอ้ยเออเส้นมีมันบ่อืดปันไดมันเป็นไข่ปันไดน,นะฮะ เป็นได้ไรมันเเลยมันื่อเซเป็ห้านือเลยนี่แม่ออะเเศร้นขายแพนั่นแท้คือคือทุนคือมาแพงบ่อขายทุกพันมาขายก็อยนะคู่ในชิพันมาได้บ่มาคู่าคมาคู่นิหาจะได้ตัวไคู่ชิได้เซษทุกขอ้าแบมันซื้อมันเซนเซนเก้า ชอมมเาขนะไก็แม่เนาะนอนหงมันคุยเนาะเปนเท่านั้นแหละกับอมิ้มมันนึ่ทำชิมหาบอกมีออหูขอ้เอา้เปล่าดิอมยิ้มนึงอมยิมันจะได้งอยิ้มหนึ่งอมยิ้มหนึ่งลยเยวไปดูเป็นหวานพ่อลูก ถ้าชอบไม่รูปจะตามเขานะเงินห้าหน่อน่อาหนยในร้านนั่นาเจชาชิจะชื่อชมนชื่อครูหลืชิพันบอกชิพันธชื่้าจอหรชิพันธห้าหรืชิพันธ์ช่วยเราอะไรนะเจ้าพิษวยอันตัวไหญ่เห็นบ่ ตัวใหญ่น hmm. mm ้อยเอา่กันได้ราคาเดยวกัม่เใหญ่รวมมันร่วมเลยจะบอกอันน้หยาใหญ่คนเะอันเลยเมื่อไรครับ้เาขาเดียวลวชอิดชัองบ่เียอยู่ราคาเดีว้ยงคาบอเราอีตัวใหญ่ ก็คือเพมไลูกแน่เพื่มาปเลไ้เล็วนาาหมเพราวนทึนกับเจ็ดชิมหาอันหน่อยไม่มีชิมหาแมันอาจะมีซีอันแพกคกันไม่้เาปขายละข้าขายคูสิพาคนเซื่อก็ซื้อแต่ว่านไดคิลายคูสก็ได้สิปก็ได้ตนผนี่นักรยเนาะมาเข้าไรอยู่ดีไรใหกับไรขาดทุนเลย เนเน่ปะลูกปะเมื่อปะเอดหดลดหดได้นได้กับไลยออกไปครับไปก้านบ่อนี่นะไปก้านบ่อนะเออย่ามาไปก้านคือมวนแท้เฉี่ยนคอวาหนึ่งอันนี้นลำโพงด้วยไปไปรอ่นใช่นเฮยไปกระมวนมากกระมวนนะเนี่เนาะ ไปเป้ยหิวไม่ช่อมส่งป้าเลยกลับขึ้นมาจะน้ำน้ำเดายของช่วงเที่ยงมของมไลปมันจะมันจะเป็นบางช่วงอะนะว่ามาไล่ส่งเที่ยงก็คำลงมาเรื่อยๆดุ๊กชุกมาได้ินเข้าใอ้เนอเออพึ่งเนาะมาด้าจประจํ ก่ได้ช่วงเช้าเป็นล่นชิ้นม้อย่างเงี้ยทำไรช่วงบ่ายช่วงเช้าก็ได้ยี่หไรกันเนาะเป็นบางมืออันแหละบางมือก็ได้ขายจะมาแบบเออแบบเรื่อยนะบางมือเมื่อเชาไี้านกเพ่งขึ้นเงียบแทมือขายใหัวเด้มไ่เท่ายเวาอยู่ประมาณหกทีเจ็ดี่าเลยคับคัววขึ้นมากัไปได้ขายให้ชมอ่าูอปะอาน้าบประนนี้ป่ปะ ตากผ้าแล้วแลยแป๊บแป๊บน้ำแป,ไปไ๊บแปบเลยได้เวลาได้เวลาไปอาบน้ำแล้วาขีดา้ดื้อเฮาดินงอยู่เนี้ยดินกระจุกเปื้อนบ่ได้หนะน่ะเฮ้ยเห็นยังนะ <laughs> สวยเฮ้ยเฮ้ยส่เลยนห็นยังนนะ เห็นยังลูกมันยังนะ่ะบิดพองแม่ดินน,น้านี่แต่หมอนี่มักดินให้ได้หน่อยกับไอ้ครีมนี่เผลิ่มประได้ห่อนอาการห่อนได้ทุกว่าไอ้ช่องชั้นมือบนทิตุกบ่าตามพังข่าวมาเอ้าเอ้าเอ้าอาพ่บ่เอเอแา,อาพ่ <c ười>

chết okay, sẽ đây là ba rung ba ba đi bà rung ba? âm ba âm năm Bà ba bà âm năm năm hai nghìn hai mươi năm mày bao <laughs> <núm> <laughs> xưa là năm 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 nhạt năm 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 เออสวัสดีปลาดงเด้อสิเดียวไอ้มัน,น,น,นม,ม,มันตายแล้วมันไปแล้วมันตายแล้วมนะันไม่ไมมันตายแล้วเฮิงแล้วนี่เห็ดมันนี่เฮือนดำไม่ได้ค่ะไม่ว่าให้สวัสดีปลาดงกันนะสวัสดี Bye bye. Bye. Bye bye. Bye. Chúc chúc năm. Nè. Cho mưa trái đấy, mưa trái. Trái. Trái yêu trái. À. Chúc hát đi, chúc hát đi. Sakiru ơi, <laughs> à, bye bye. Evet. À. <laughs> <laughs>